ลองกินของในซูเปอร์มาร์เก็ตจีนครั้งแรก และฉันเล็งอันนี้เอาไว้แล้วนะคะ ชีเป็นเค้กดาว ขอบคุณที่แจ้งว่าถ้าไม่แจ้งจะไม่รู้เลยว่าเป็นรูปดาวไหม หยิบแบบไม่แปลภาษา หน้าตาชีเหมือนเค้กไก่หยองปะแต่ฉันก็แอบสนใจอันนี้เพราะว่ามีความนุ่มฟูและก็มีหมีแพนด้า
อ่า
ถ้ามีอันไหนไม่อร่อยสามารถบอกหนูได้นะคะ พูดกันได้ เล
อ่าเลจ
เลจีนีหนู
น
แล้วเป็นเลรสมะนาวปะ
เฮ้ยจริง
อ่ะที่บอกคำว่าเลมอน
เออ อันนี้เป็นรสแตงกวา
แตงกวาจริง เอาห่อเล็กดีกว่าค่ะทุกคนรสมะนาวแล้วก็รสแตงกวานะ อุ้ยอันนี้คือพวกล่าเหมียวล่าเขียวหรือเปล่าเอาแม้พี่แอนเริ่มอันนี้เหมือนไส้เดือนอะมึงว่ามันไส้เดียวกันปะคืออันนี้ต้องทำไม่สุกปะหรือว่าอีสได้เลย อุ้ยไส้กรอกปะพี่แอน
ให้เขา เอาไว้ให้มันกินหรือเปล่า
อันนี้เนื้ออะไร เนื้อแกะเสีย
KBabe. Oh my god, what is that?
วางเลยใช่เหรอ
อันนี้เหมือนเป็นหมูปะไส้ขนดกเผ็ด
อะไรนะ
ไส้ขนดกเผ็ดไม่สินค้าน้ำมันทรายสีขาวสนุกช้อนเหวิร์กบอร์ดไม่ทอดในสระว่ายน้ำด้วยนะต้องชมเขาว่าอันนี้ถูกแล้วที่ไม่ทอดในสระว่ายน้ำหนาวกูโกหกเขาบอกว่าอะไรเอ้ย กูเขาทอดในสระว่ายน้ำมีอะไรทอดในสระว่ายน้ำคือทอดในสระว่ายน้ำมาได้แต่ถ้าเนื้อหมูพอเลยเททีแบบขวดคนไทยไม่ต้องแล้วนะคะหนึ่งแมทใช่ทีเททีจริงไหมนะเพราะว่า
เฮ้ยูเฮ้โย
เห็นรูปนี้เลยคิดว่าใช่